สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนานาสาระ by สะเร็นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พามาดูทำรั้ว ลวดหนามค่ะ ทำรั้วลวดหนามกันเองค่ะ หลังจากเราขุดโคกหนองนาห้าไร่ ก็จำเป็นที่จะต้องทำรั้ว เพื่อป้องกันวัวควายนะคะ อันนี้เราทำรั้วเสร็จไปบ้างแล้ว แต่ยังไม่ได้ขึงลวดค่ะ ในพื้นที่ ห้าไร่นี้ก็ ซื้อเสา เราใช้เป็น เสาปูนอัดแรงนะคะ หน้าสองเนาะ เป็นเสาปูนอัดแรง ซื้อมาจำนวนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบต้น หนึ่งร้อยหกสิบต้น ช่วงแรก ไม่พอนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่ เราวัด ระยะห่าง แต่ละล็อกเราวัดสามเมตรค่ะ พอวัดสามเมตรนี้ รู้สึกมันห่างมากเกินไป ก็เลยเปลี่ยนเป็นสองเมตร ต้องซื้อเสาเพิ่ม อันนี้ทำได้เยอะแล้วค่ะ ทำกันเองนะคะ ก็ จะใช้เครื่องเจาะลงไป ลึกประมาณห้าสิบเมตรนะคะ โอ้ขอโทษนะคะ ไม่ลึกขนาดนั้น ลึกประมาณศอกหนึ่งนี่แหละค่ะ หลังจากนั้นก็จะทิ้งเสานี้ ให้มัน ถูกฝนก่อนนะคะ เพื่อว่าดินมันจะได้แน่น เราถึงจะเริ่ม เอารั้วลวดหนามมาใส่ ตอนนี้ตั้งแต่ขุดโคกหนองนามา เสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน วันนี้วันที่ วันที่สองพฤษภายังไม่มีฝนเลยค่ะ สระทั้งหมดสามสระที่เราขุดนะคะ จะมีสระแรกจะมีน้ำ เต็มสะดือแล้วลึกลงไป ทั้งหมด ช่วงสะดือจะเป็นสี่เมตรนะคะ ตั้งแต่จากพื้นลงไปนี้ก็มีความลึกแปดเมตร เจาะลึกบริเวณสะดือลงไปนี้สี่เมตร น้ำเกือบเต็มแล้วนะคะสี่เมตร เสานี่ก็มีความจำเป็นมากเลยที่จะต้องทำก่อนที่จะปลูก ทำเองไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีเสาก็คงจะปลูกอะไรไม่ได้ จำเป็นมากค่ะเสา ก็ตอนนี้ซื้อเสามาเพิ่มอีกนะคะ ซื้อเสามาเพิ่มอีก เบ็ดเสร็จแล้ว ยังขาดเสาอยู่อีก แปดสิบต้นเนาะ ตอนแรกร้อยหกสิบก็หมดประมาณสองร้อยสี่สิบต้นค่ะ ในพื้นที่ ห้าไร่ ระยะห่างในการที่แต่ละเสานี่ก็สองเมตร สองเมตรนะคะ ก็ถ้าเหลือก็จะเอามาค้ำบริเวณ หัว หัวเสานะคะ ค้ำ ยังไม่เสร็จค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูการทำรั้วลวดหนามแบบง่ายๆนะคะ ดินค่อนข้างแห้งแห้งมากค่ะ ต้องใช้เครื่องเจาะนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดเสร็จยังไงก็จะพามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ